<coughs> โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเจนอัญญาเกมมิ่งแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะ เราได้เริ่มเล่นซีรีส์ใหม่แล้ว นะ ผมก็ได้เตรียมของเอาไว้เห็น skin ผมไหมหมาน้อยนะ ผมก็ได้เตรียมของเอาไว้ ซึ่งเราก็เห็นของในกล่องแล้ว โอเค เราทุบแม่งเลย นะ เราไม่ต้องรออะไร ทุบไป จุดเกิดผมอยู่บริเวณตรงนี้นะใบไม้มันไอ้นี่ <coughs> โอเค อันดับแรกเราต้องตัดไม้ใช่ไหม นะก็ตัดไป โอเค ตัดไม้ ไม่รู้สิ ตัดไม้ <coughs> อุ้ยได้แอปเปิ้ล แล้วเราก็จะ นะ ตัดไปเลยตอนที่เราเกิดนะ ตอนที่เราเกิดขึ้นมา ต้นไม้คือแม่ของเราหรือไง ไม่ใช่แล้ว สมอง โอ้โหในป่าอีกแล้ว อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไอ้ป่าครั้งเก่าแล้วกันนะ นั่นแหละ นะ ผมไม่สบาย เมื่อคืนอากาศเย็นมากที่บ้านผม ผมแบบนอนตากพัดลมพอดี นะก็ทำให้นั่นแหละ <coughs> โอ้ยบักกะโอ้ what the ไม่มีที่โล่งให้เราสร้างบ้านแล้ว เอ้ยเอาเรื่องอ่ะท่านผู้ชม มีบ้านอยู่แล้วเว้ย โอ้ยชิบผมปรับโหมด normal นะ ถ้าใครอยากรู้ เราตัดไม้เพิ่มเติม โอเค ผมคิดว่าเราจะสร้างบ้านแถวนี้แหละ เดี๋ยวลดเสียงเกมหน่อย โอเค เราตัด ต้นไม้เยอะๆนะ ก็ซีรีส์นี้มาดูกันว่ามันจะครบ50ตอนไหม <coughs> นะ โอเค โอ้ย มีภูเขาไหม มีภูเขาไหมเอ่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ เหมืองเหรอ โอ้ shit เหมือง เรามีท็อตอยู่อ่ะ ลงซะหน่อย โอเค จังมั้ย โอเค มีอีกเหมืองอยู่ตรงนี้นะ ก็อุ้ยเหมืองใหญ่ อุ้ยถ่าน อันนี้ของดี ขออนุญาตขุดถ่านสักครู่ นะ โอเค เรามี pickaxe ไม้ เราไม่มี pickaxe หินนะ เราก็ขุดหินเอาเซ่ โอเค ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็อย่างนี้ โอเค นี่ถ่านเพียบเลยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาสักครู่ เดี๋ยวเราตะลุยเหมืองกันก่อนนะ อยากรู้ สำรวจให้ทั่วก่อน นะ โอเค ตรงนี้ตันหรือยัง โอเค แล้วมันก็จะวนมาหาตรงนี้ โอเค แล้วมันก็จะวนมา อู้ เดี๋ยว น่าจะเป็นเหมืองที่ไม่ใช่เล็กๆเลย นะ โอเค ขุดมา วันนี้เราน่าจะอาศัยอยู่ในถ้ำนี้กันไปก่อนนะ โอเค ช่วงเช้าเนี่ยเราควรล่าอาหารเอาไว้ก่อน นะ โอ้ย พี่มูก อุ้ย เจอแกะ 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 โอเค โอเค ต้นไม้ ไม่นะ ไม้คนละชนิด เราไม่เอาดีกว่า เราต้องการไม้ชนิด normal ก่อน ไม้ธรรมดานั่นแหละนะ เราต้องหาขนแกะว่ะท่านผู้ชม หาแกะ โอ้ย เจอถ่าน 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 ขุดหน่อย เจอถ่าน โอเค ขี้เกียจทำ pickaxe ใช้ pickaxe ทับไม้ไปก่อน นะ ของฟรีก็ต้องใช้สิ ของฟรีมีก็ต้องใช้ โอเค <coughs> โอ้ย โอเค ขุดฐานเสร็จแล้ว ต้องหาขนแกะอ่ะโอ้ คืนแรกผมว่าเรายังไม่ได้นอน ถ้างั้นเราล่าอาหารไปพังๆก่อน แล้วกัน นะ เอ้ย ก่อนจะมืดโอ้ เอ้ย เอ้ย มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ยเจอหมู โอ้ยแถวนี้มันเกิดรัวๆเลยวะ สัตว์เนี่ย หมาย มาดิครับ เกิดมาอีกดิ เราต้องการอาหาร โอเค ระหว่างรอเราก็ขุดหินด้านนอกไป อ๋อ นะ เอ้ยผมลืมไอ้นี่ขึ้นพิกัด ขอปรับแป๊บ โอเค มาละ มีเสียงซื้อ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 ทุกทีเลย อาหารพอหรือยังเอ่ยนะ รออีกสักนิด อุ้ย อาหาร เดี๋ยวเรากินแอปเปิลก่อน เฮ้ย มา เงียบเงียบนะ เงียบ เงียบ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 นะ เงียบเงียบนะ โอเค เงียบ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  เราเป็นฆาตกร เงียบเงียบสิ เงียบเงียบสิ เออ เฮ้ยวัววัว
แล้วแบบ ไปออฟฟิศอะเขาก็ไม่ปิดแมสกัน
วัววัวเฮ้ยแกะแกะ
ปิดยังไง
ไม่มีอะไร
ใครจะน่ากลัว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เขาทำงานเขาไม่ปิดแมสกันทุกคน
โอเค
คิดดูดิคุณอะออกกันทุกอาทิตย์เราอะกักตัวอยู่บ้าน
โอ้ย
ใครน่ากลัวกัน
โอ้โหอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยว โอเค ของอาหารประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวมันมีเหมืองอยู่ตรงนี้เราต้องมาดูสักหน่อย เราต้องมาอุดรูเดี๋ยว monster มาทางนี้ได้ โอเค ปิด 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 ผมจะใช้สูตรพี่เนมก็แล้วกันแฮ่ สูตรพี่เนมเจี้ยอะไรล่ะ สูตรพี่แท็ก พี่แท็กเขากั้นนะใน 1.17 แบบเวอร์ชันทดลองอ่ะ ที่เขามาลองเล่นอ่ะ เขาทำอย่างนี้ อุดรูเอาไว้นะ monster จะได้มาไม่ได้ เฮ้ย เราต้องรีบไปอุดรูฝั่งโน้น เชี่ย เอ้ย โอเค เร็ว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  โอเค เราอุดรู อุด อุดเชิดขุดขุดขุดหิน โอเค ขุด ขุด ขุดมา ทางนี้ไม่ใช่ โอเค เราอุดแค่ทางนี้ ชึบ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  โอเค อุด เดี๋ยวเราต้องอุดอย่างนี้ด้านบนด้วย แมงมุมมันเข้ามาได้ เร็วเร็วเร็ว นะ
แต่ที่ไม่จริงไม่ว่านะเขายิ่งนอนหนูหนัก
ชึบ ชึบโอเค แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ อย่างนี้ โอเค เรียบร้อย อุดรูแล้ว โอ้ย เราทำการกราฟ มา ภาษาใหม่อีกแล้วเหรอ โอ้ย ไม่สบาย โอเค เราทำการคราฟท็อตมานะ เราต้องการคราฟ pickaxe หินนะ ขอทำ pickaxe หินสักครู่ โอเค วิธีดูยังไงว่าเช้าหรือไม่เช้าแอบขุดดูนะ โอเค เรามีกล่อง
ไก่มาให้หมาหา
วางกล่อง โอ้ย ไม่สบาย ซื้อรัวๆ ขออภัยด้วยนะ
ไก่มันกินทุกวันเดี๋ยวเราซื้อมาเถอะ
ที่ซื้อ
หา
โอเค โอ้ถ่านเยอะเหลือเกิน ขุ
ไก่มันก็ผิดกับหมู
ดมา ขุด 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 แล้วก็แชป ขุดอย่างนี้ โอ้ย น้ำโมก ผมไม่ได้เป็นโควิดนะเฮ้ย อย่างนี้ โอเค แล้วก็ ขุดอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็ขุดอย่างนี้ แล้วก็ขุดอย่างนี้ โอ้โหย ถ่านเยอะไปไหนอะครับน้องๆ เยอะเกินไปเปล่าอะ เยอะเกินไปเปล่า นะ เยอะเกินไปเปล่านี้ ช่องผมก็พยายามทำให้ ไม่มีคำหยาบเยอะที่สุดนะ แต่ว่า นั่นแหละ ก็อาจจะมีบางครั้งนะ ก็ขออภัยกันด้วยนะ
เมื่อคืนเพื่อนไอเชนมาหนูก็ไม่ได้ออก
โอเค
หนูก็อยู่แต่ในห้อง
ขุด
แต่พวกมันก็ไปตรวจกันมาหมดแล้ว
ขุด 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 ชึบ โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้
ตอนพวกมันมาหนูก็ไปออกไปซักผ้า
โอเค ถ่านหมดหรือยัง อ๋อ ยังเหลือตรงนั้นเดี๋ยวค่อย
แล้วห้องหนูไม่ได้เก็บเลยของมาส่งทุกวันทุกวัน
เราต้องการหินน่ะ
แล้วผ้าหนูไม่ได้ซักมาเป็นเดือนไม่คิดจะให้หนูเคลียร์ของที่ห้องอ่ะ
โอเค เราขุดหินมา
เออ มันเสียค่าเช่านะเว้ย
เออ สวย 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 เออ
ย้ายออกมันก็ไม่ยอมหรอก
โอ้ my god โอเค มา let's go เราต้องทำ <laughs> เตาเผานะ เตาเผา เตาเผา เผาเผา เตาเผา เผาเผา โอ้ย โอเค เราต้องการเผาเนี้ย นะ เผาแป๊บ โอ้โห เสียง โอเค ปักเท้าสักหน่อย อุ๊ฟ มืดแล้ว เอาเนื้อมากินหน่อยสิ โอเค เปิดกล่อง เอาของที่เราไม่ใช้เก็บไว้ รอเนื้อ เงียมกินกิน อร่อย โอเค นะ ชึบมา เรามาขุดถ่านตรงนี้กันเลย ขุดถ่าน เอ้ย แม่ ตายเก็บเยอะ เอ้ย เอ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว น้องแมวเหมียว โอ้ย
จะกลางมุกสิ
แป๊บท่านผู้ชม แป๊บ เดี๋ยวผมมาแป๊บ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
คือถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันจะแบบแสบแบบ
โอเค เรามาถ่ายต่อ
ใช่
ตรงยายยุงเยอะลูก
เชื่อม
ไป
โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราถ่ายต่อ ขุดถ่าน โอ้ย เอาวางสอง double เฉยเลย โอเค my god โอ้ shit โอเค ผมคิดว่าเราต้องวาง ก็ยังชั่วหน่อย ไม่ต้องมาปากงปาก โอ้ my god <laughs> ตกใจ เราควรใช้อุปกรณ์ให้เป็นประโยชน์ นะ เช้ายัง มันก็คงจะเช้าให้หรอกมั้ง โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเรามีอาหารประมาณนี้ เอา เราครับทอดมาหน่อย แค่นี้ก็เพียงพอนะ สำหรับการเอาชีวิตรอดในวันนี้ แฮยังไม่จบโอ้โหเพิ่ง16นะ เดี๋ยวเราจะลง เหมืองตก โอ้ยชีสตกลงมา เลย เราจะทำการลงเหมืองจะลง เฮ้ย อุ้ยมีเหล็กเพิ่งเห็น เออจึ๊บ ถ้ามี creeper นี่ชัดเจนเลยพี่แท็กชัดๆเลยพี่แท็ก1.16เพราะพี่แท็ก เจอ creeper ต่อหน้าต่อตา จึ๊บแล้วพับโอเค ก็ยังเชื่อมี creeper ไหม
คือก็เข้าใจแหละว่าเขาก็มีสิทธิ์กลัวแต่ก็แบบ
สวัสดีฮะมีคนอยู่ไหมฮะโอ้ย
เกินไป
ขอให้ไม่มีคนอยู่ก็ดีแล้วฮะ
อืม
โอ้ยชีวิตเนี่ยมีเลยนะฮะ
ว่าต่างคนต่างเขาทำไมไม่
เฉพาะน้องเขียวไม่ต้องมานะฮะโอ้ยชิดเออ นี่ไง อย่ามานะไอเด็กเปรต ไอเด็กเปรตไอเด็กเด็กโอ้ยชิดเมืองมันโหด โหสัตว์รัสเซีย
คือข้าวเรา คือเราเข้าไปเราก็พยายามดูแลตัวเอง
โอ้ชินโหสัตว์รัสเซีย
ข้าวไม่กินด้วยกัน พูดคุยให้น้อยที่สุดนอนก็นอนเตียงแยกอยู่แล้ว
โอ้ชิดแมงมุม ชิดแมงมุมอย่าเข้ามานะมึง
พวกมันเนี่ยยังต้องกลัวหนูมากกว่าเพราะหนูใช้ขนส่งสาธารณะ แต่พวกมันอ่ะตอนนี้คือมันมีรถส่วนตัวกันมันไปไหนกันมันขับมอเตอร์ไซค์กันไปขับรถกันไป
โอ้ยชิดนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะอย่าเข้ามานะ
เรายังต้องกลัวคุณมากกว่าอีก
อย่าเข้ามา
คุณออกกันทุกอาทิตย์อ่ะคุณใช้ขนส่งสาธารณะอ่ะ
โอเค เฮ้ยเกือบ
เราอยู่บ้านมาเป็นเดือน
โอเคอย่างนี้อย่างนี้ ผมควรต่อไปเอาเหล็กแบบ easy โอเคต่อเหล็กไป
อะไรของมึง
ต่อไปเอาเหล็กแบบ easy โอ้ย monster มันช่างเยอะ นะขนาดนี้ normal นะครับ
จะไม่คุยก็แล้วแต่
ยังจะตายเลย ผมถึงปรับโหมด easy ยังไงล่ะ โอเค เรารีบขึ้นกันดีกว่า รู้สึกด้านล่างจะไม่ค่อยปลอดภัย ถ้าเราจะลงไปเนี่ย เราอย่างน้อยนะ <coughs> เราต้องมีชุดกงชุดเกราะโอ้ย โอ้ย shit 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 นี่นะนี่นะนี่นะโอ้ย what the fuck จะตายแล้วโว้ย เฮ้ย รอดยัง เช้าแล้ว เช้าแล้ว ในที่สุด เช้าแล้วโว้ย ตอนเช้าเราต้องรีบออกมาหาพวกอาหารนะ ตอนกลางคืนเราไม่นอน เอ้ย เจอแกะ รอดตายแล้วโว้ย ครบสามแล้ว ครบสามแล้ว โอเค เดี๋ยว skeleton โอ้ไม่นะ อย่ายุ่งกับ skeleton โอ้ย โอเค อย่างน้อยเราต้องการแค่ขนแกะก็พอแล้ว เราทำการเข้าบ้านดีกว่า เออ สบายใจ โอเค นี่คือบ้านใช่ไหมเนี่ย สรุป <laughs> บ้านชั่วคราวนะ บ้านชั่วคราวจริงๆ จริงๆ นะ <laughs> โอเค เราจะทำยังไงกันต่อดี โห 20 แล้วเหรอ เออ ไม่นะ เราได้เหล็กมาแล้ว โอ้โห โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมควรจะจบคลิปแล้วแหละนะ เพราะว่ามันนานเกิน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ